กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับกระทรวงพลังงานลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการกำหนดกรอบทิศทางการจัดการงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงาน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายพลังงานของชาติโดยยึดแผนบูรณาการพลังงานระยะยาว20ปีรวม5แผนงานได้แก่แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศแผนอนุรักษ์พลังงานแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกแผนบริหารจัดก,การน้ำมันเชื้อเพลิงและแผนบริหารจัดก,การก๊าซธรรมชาติเพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างยางั่งยืนของประเทศ โดยมีสตราจารย์ดรอเนกรอเหกลาธรรมทั์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและนายสุพัฒน์พงพันธ์มีเชาารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้เกียรติเป็นประธานและสักขีพยานในการลงนามครั้งนี้พร้อมด้วยนายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานและรองสัตราจาร์นายแพทย์สติีศิลธรรมปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยผู้บริหารร่วมลงนาม รองศาสตราจารย์ในแพทย์สรริษฐ์สินธรรมปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวถึงอวได้มีนโยบายที่ให้ความสําคัญในการดำเนินงานด้านพลังงานและสร้างความเป็นเลิศในเรื่องของเทคโนโลยีพลังงานที่พร้อมจัดเชื่อมโยงสู่ภาคส่วนต่างๆซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้เป็นไปเพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางการวิจัยและพัฒนาโดยเฉพาะพลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย in ์พลังงานจากชีวมวลต่างๆ การจัดการพลังงานและลดการพึ่งพาจากต่างประเทศเพื่อสร้างความมั่นคงภายในประเทศด้านนายกริชสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวว่าการลงนาม,มันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าวจะมีส่วนช่วยกำหนดกรอบนโยบายและทิศทางงานวิจัยและพัฒนาด้านเทคโนโลยีพลังงานที่มีความชัดเจนสอดคล้องกับนโยบายพลังงานของชาติตามแผนบูรณาการพลังงานระยะยาว20ปี โดยกลไกาการดำเนินงานร่วมกันนี้จะช่วยขับเคลื่อนประเทศสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานสอดรับกับแนวทางของกระทรวงพลังงานในการเตรียมพร้อมรับมือยุคดิจิทัล4 d plus 1E คือ Digitalization เช่นการพัฒนาระบบดิจิทัลเพื่อบริหารจัดก,การพลังงานแบบอัจฉริยะดี c a ร์บอนไลเซชันการลดคาร์บอนส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนที่มีการปล่อยคาร์บอนน้อยลงด e เซ n t ชัไลเซชัการพัฒนาระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ รองรับการกระจายศูนย์สำหรับระบบผลิตไฟฟ้าในพื้นที่ต่างๆ Deregulation การผ่อนปลนกฎระเบียบการเปิดซด์บล็อกให้เกิดการพัฒนาและทดสอบนวัตรกรรมด้านพลังงานส่งเสริมให้เกิดสตาร์ทอัพด้านพลังงานและ Electrification เช่นการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า